เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมยูริ2เหมือนเดิมนะฮะทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นฝ่ายของโซเวียตบ้างนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้นะครับว่าโซเวียตเนี่ยมันจะเล่นยังไงได้บ้างนะในช่วงต้นเกมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะไปดูกันเลยนะ ว่าผมจะเอาชนะบอทตัวเดียวได้หรือเปล่าไม่ได้เล่นนานไง โอเคพร้อมแล้วไปลุยกันนะผมจะเล่นเป็นฝ่ายรัสเซียนะ
Construction options. Building.
เดี๋ยวดูกันนะว่าจะรอดไหม
Construction complete.
โอเค
Building. New construction options. Construction complete. Building. New construction options. Training. Unit ready.
ก่อนอื่นแล้วผมก็จะเอาหมาเปิดแมป ให้ได้เยอะที่สุดนะ โอเค
Training.
สักตัวหนึ่งครับ
Unit ready. Construction complete.
โอเคให้มันวนอยู่แถวนี้ครับ
New construction options.
โอเคแล้วก็สร้างรถถังให้ไวที่สุดเพราะว่าโซเวียตอ่ะคนอ่ะ
Building.
ไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าสร้างป้อมไว้ก็ดีครับนี่ป้อมตัวเนี้ย
Building.
Battle Bunker เนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกัน
Construction complete. Training.
กี่คนวะ5คนโอเค
Unit ready.
นี่ conscript คือ conscript มันสู้ GI ไม่ได้นะครับ
Structure garrison.
เราก็ต้องทำบังเกอร์ช่วยแล้วนะ
Construction complete. Cannot deploy here.
โอเคแล้วก็
New construction options.
รถแร่มา รถถังสัก2คันนะครับแล้วก็ป้อมสอยต้องมา
Building. Building.
คือข้อดีของฝ่ายโซเวียตเนี่ยป้อมสอยมันจะยิงกระจายนะ เวลายิงขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยมันจะแตกกระจายนะครับก็ถือว่าเป็นตัว ที่
Unit ready.
ช่วยป้องกันฐานได้เยอะแล้ว ก็
Construction complete.
มีรัศมีในการโจมตีค่อนข้างไกลทีเดียวเลยนะ โอเคต่อก็สร้างตัวนี้มา
Building.
ได้รถแร่เพิ่มนะครับ ไปเก็บเพชร
Making Russia strong. We are
ให้รถแร่พยายามเก็บ เพชรครับ
Unit ready.
Building Soviet economy. Looks like good place to mine.
Insufficient funds.
โอเคตอนนี้ตั้งผมหมดแล้วนะ คือผมมีแค่ตัวนี้ป้องกันฐานนะครับถ้าเกิดเขามาบุกผมก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกัน ต้องลองดูครับว่าจะรอดไหม แต่ข้อเสียของฝ่ายโซเวียตอีกอย่างหนึ่ง ก็คือรถแร่เนี่ยมันไม่สามารถวาร์
Unit ready. Technology stolen.
ปได้อะโอ้ยผมโดนยึด
Unit lost. Low power.
แสดงว่าฝ่าย
Building.
ตรงข้ามเป็น พันธมิตรนะครับ
Unit ready. Construction complete.
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Building.
เราแก้เกมได้ครับโดยการสร้างป้อมเยอะ
Training. Construction complete.
ๆนี่
Structure garrison.
โอเคครับ
Building.
แล้วก็ถ้าเล่นกับคนนะ
Building. Power sabotaged.
ถ้าเล่นกับคนอ่ะเราสามารถเอาเนี่ยตัวเนี้ยบุกได้เร็วนะโห
Low power.
โดนอย่างนี้ซวยแล้ว
Construction complete.
แทบระเบิด
Our base is under attack. Training.
หมามาอีกแล้ว
New construction options.
โอเคผมว่าจะต้องสร้างหมาเพิ่มครับ
Unit ready.
แล้วก็นี่นะ
Unit ready.
โอเค หมาอยู่กระจายจุดไปเลยครับ
Unit ready.
โอเคเข้า มาละ
Our base is under attack.
ยิงไปซึม
Our base is under attack.
ซ่อม
Unit ready. Building.
โอเคหนีให้ได้ก่อนนะ
New construction options. Building.
โอเคซ่อมไปก่อน
Repairing.
เดี๋ยวเราต้องไปบุกเขาบ้างนะ
Construction complete.
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปบุกอ่ะ
New construction options.
เราต้อง save
Building.
ฐานตัวเองให้ได้เยอะที่สุด
Training. Building. Unit ready.
นั่นแรกมา เอาแมงมุมก็ได้
Construction complete. Building.
นี่ ต้อง พยายามอ่ะจริงๆ
Spy plane ready. Select target.
ฝั่งนู้นเขาเป็นฝ่ายของอันนี้ด้วย
Construction complete. Unit ready.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Construction complete.
ฝ่ายเกาหลีครับ
Low power.
ซึ่งข้อดีของเกาหลีมันมีเครื่องบินแรงนะ
Building.
โอเคครับ ต้องเก็บเพชร เพิ่ม
Unit ready.
เอาละ
Repairing. Unit ready. Our base is under attack. Unit promoted. Construction complete.
โอเค
Unit ready.
เอามารับข้างหน้าครับ ซ่อม
Repairing. Repairing.
หมาผมอยู่เยอะ อยู่ ไม่กลัว
Unit ready.
แล้วก็สร้างนี้
Building. Spy plane ready.
นี่ หมาให้มันยืนกระจายกันไปเลยฮะ
Unit ready. Building.
มันช่วยได้เยอะจริงๆ
Select target. Unit ready.
รถอันนี้มา
Construction complete.
จัดการครับแมงมุมผม น่าจะพอเข้าทัน ไม่ทันแน่เลย
Unit lost.
โดนยิงก่อน
Low power. Building. New construction options.
What is your mission? Maneuvering.
Construction complete. Our base is under attack.
Waiting order. Changing position.
Let's rock and roll!
โอเค
Building. On hold. Building.
ชอปเปอร์นี่ถือว่าเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีหนึ่งตัวเลยนะฮะ นี่ซื้อไว้เลยครับ ตัวละ1,100สักซื้อไว้สัก 2,000 ก็ได้
Construction complete. Unit ready. Building.
Siege chopper checking in.
มาละ
Ore miner under attack.
Vehicle reporting. We are
Ore miner under attack.
Vehicle reporting.
Unit ready.
ล่อเข้ามา
Ore miner under attack. Unit lost. Spy plane ready.
เรียบร้อยครับ ตรงนี้ไม่กลัวฮะคือ ข้อดีของฝ่ายนี้แหละ
Unit ready.
มันคือข้อดีเลยจริงๆสำหรับพวกป้อมพวกนี้
Select target. Construction complete.
โอเคละ
Cannot deploy here.
ฐานครบ ต่อไปก็ อาจจะต้องสร้างตัวนี้เพิ่มหน่อย
Unit ready. Building. Building.
สร้างเทสลานะฮะไว้ยิงรถถัง คือมันยิงแรงมากเทสลา
Construction complete. New construction options.
ขายป้อมนี้ไป โอเค
Structure sold. Unit ready.
ตังเหลือ 20,000 นิดๆนะ
All systems operational. Moving in.
ตั้งไว้ โอเค เดี๋ยวเขามาก็ถือว่าผมเหมือนเล่นฝ่ายพันธมิตรที่
Unit ready. Repairing.
มีป้อมปืนใหญ่ เหมือนผมเล่นฝรั่งเศสเลยนะ
Reading meters. Positive.
Training.
บอริสมา เอาบอริสมา
Unit ready. Ore miner under attack. Unit promoted.
War miner here
มาซ่อมก่อน
for Soviet people.
ให้กลับมาซ่อมก่อน
Spy plane ready. Select target.
บุกมาอีกสิบุกมา
Unit ready. Ore miner under attack. New rally point established. Unit lost.
ไม่ทัน
Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Our base is under attack.
นี่แน่
Repairing.
โอเคตอนนี้ผมพร้อมที่จะรบแล้วฮะ ผมขอไลโน่สัก10คัน
Unit ready.
คันละ675 บาท
Unit repaired.
บุกทีเดียวฮะเอาให้จบ แล้วก็ V3 สัก2ลำเอาไว้เปิดพวกป้อมพวกนี้แหละ
Unit ready.
แล้วเดี๋ยวเรารับก่อน
Building. Unit promoted. Our base is under attack.
ล่วงหมดครับ บอริสเอามายืนข้างหน้า
Construction complete.
เรียบร้อยครับ โอเค ประมาณ นี้
Unit ready.
save save นะ ก่อนที่เราจะบุกบอทเราต้อง
Spy plane ready.
save ให้ดีๆก่อน
Building. Unit promoted.
แล้วเราค่อยบุกทีเดียวครับ ไม่งั้นเราไม่รอด
Construction complete. Unit ready.
อันนี้ไม่สร้างแล้วพอ
Cancelled.
สร้างนี่ดีกว่า
Building. On hold. Cancelled.
โอเคหมาก็หมาเถอะครับ ผมมีหมาไซบีเรียนนะฮะ
Unit ready.
แง้ม นี่ให้มันรู้มันบาย
Repairing. Unit promoted.
นี่อ่ะ นี่ อ่ะ
Unit ready.
<laughs> เจอ chopper ยิง
Construction complete.
ขายนี้ไปครับ
Structure sold.
แล้วก็สร้างป้อม
Building. Unit ready.
อันนี้
Building.
สร้างรถถัง สร้างรถถังเยอะๆหน่อยให้เคลียร์ได้เยอะๆ
Construction complete. Our base is under attack.
อุ้ย เมืองคนพัง
Ore miner under attack.
Da, Comrade General.
Construction complete. Unit lost. Spy plane ready. Unit promoted.
โอเค
Unit ready. New construction options.
Conscript reporting. Order received. We've got Siege chopper checking in.
Unit ready. Building.
Wire for destruction.
Unit ready.
V3 ผมมาแล้ววะ
V3 launch unit.
เอา V3 มาแอบไว้ก่อนเดี๋ยวระเบิด
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
โอเค
Building.
จะสร้างได้เร็วๆ
Ready for launch unit.
Ore miner under attack.
Pride of the working class. Da, Comrade General.
Unit ready.
Reading meters. Nothing wasted.
Repairing.
Nothing wasted.
Unit ready. Construction complete.
We've got
Unit ready.
เอา chopper กันฐานไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
V3 launch unit ready. Trajectory set.
Unit ready. Unit repaired.
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
Generator power. Efficient and clean. V3 launch unit. Rockets fueled and ready.
Building.
Waiting order. Vehicle reporting.
Unit ready. Unit promoted. Our base is under attack.
ผมไม่กลัวตรงนั้นอะ
Unit ready.
เรียบร้อย V3 ผมหมดแล้วมั้งเนี่ย
Waiting orders. Moving. Moving.
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
V3 fueled and ready.
มาไว้ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้
Cannot deploy here.
โอเค
Building.
ไลโน่มา
Primary building selected. New rally point established.
Waiting
Unit ready. Unit lost.
Location confirmed.
Unit ready.
โอเค
Armed for destruction. Sending airmail. Waiting orders.
Unit ready.
Attacking.
Unit lost.
Moving.
Unit promoted.
We will
Unit ready.
Moving.
Unit lost.
ร้อยครับ
We have ignition. Armed for destruction.
Unit ready.
ตึ้ม
Unit promoted.
Rockets fueled and ready.
ทำลายป้อม
Our base is under attack. Unit ready.
Target sighted.
Location confirmed. Moving. We will bury them.
เออแตก
Ready for launch.
ทำลายป้อมไป
Unit lost.
เอาเลยครับ
Encountering enemy. Location confirmed.
Unit lost.
เออ
Unit promoted.
ทำลายฐานนี้ก่อน
Unit lost. Unit promoted.
เรียบร้อยแค่นี้ก็หมด
Unit promoted. Unit lost. Building.
อุ้ย
Unit lost.
ถอยก่อน
Unit ready.
ไลโน่มา
Waiting orders. Location
ตั้งรับ
Unit ready. Building.
Let's keep our distance. We have ignition. Not too close, please.
Unit ready.
Advancing to new location.
โอเค
Location confirmed.
ต้องเอา ไรโน่
Unit ready.
Vehicle reporting. Vehicle reporting. Vehicle reporting.
Unit ready.
Rockets fueled and ready.
Construction complete.
เคลียร์นี่ก่อน
Confirmed.
V3 ยิง
Unit ready.
Vehicle reporting.
ไปงี้ไปงี้
Moving. Location confirmed.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
Missile launch confirmed.
Unit lost. Unit ready.
V3 launch unit.
Unit lost.
Trajectory set. Moving to new launch site.
Unit ready. Ore miner under attack.
Ready. Location
Unit ready.
Location confirmed.
โอเค
Unit ready.
ผมว่าต้องเทสลาว่ะ เฮ้ย chopper ดีกว่า
Unit ready.
chopper น่าจะ work กว่า
Let's keep our distance.
Unit ready.
Not too close, please.
Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit ready.
Let's take over the area.
ไปลุย
Ready for deployment.
Unit ready.
Siege chopper checking in.
Unit ready. Ore miner under attack. Unit lost.
V3 launch unit, airspeed to missile launch confirmed.
Our base is under
เข้าไม่ได้แน่นอนเนี่ย การันตี
Unit lost.
Chop them all down. Transporting weapon.
ร้อย ไป
Transporting siege weapon. Let's take over the area. Moving in. Transporting siege
Unit lost.
Guns unleashed. Ready for deployment. Ready for deployment. Let's take over the area.
บินอย่างนี้ดีกว่า
Moving in.
คือข้อเสียคือเราไม่เห็นฐานครับ
Give them some pepper.
Unit lost.
Ready for deployment. Target spotted.
Building. Unit lost.
อุ้ย
Unit promoted. Unit ready.
Ready for deployment. All systems operational.
Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit lost.
All systems operational.
Unit lost. Unit ready. Unit
เอายากอยู่เด้อ
Unit ready.
นี่แหละคือข้อเสียของมันครับ ถ้าไม่บุกตั้งแต่ต้นเกม
Unit ready.
Siege chopper checking in.
Unit ready.
นี่เจอ V3 เจอ V3 เก็บหมด นี่ก็อยู่ในระยะยิงครับ เดี๋ยวผม support ให้พี่ เอาละ ร้อย
Unit ready.
โซนนี้ไป ตาม
V3 launch unit. Do you have a
นี่ครับเราต้องดันกำลังไปเรื่อยๆอ่ะ
Getting in closer.
แต่ว่าช่วงแรกๆเราก็ต้อง save สร้างเพื่อให้หาเงินได้เยอะสร้างรถแร่สร้างอะไรไป
Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. On hold.
ไรโน่น่าจะไม่ไหวละ
Building.
Waiting orders. Moving.
ฝั่งนู้นก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
Changing position.
Ready.
Let's keep our distance. Not too close, please. Operational. Vehicle reporting. Rockets fueled and ready. Vehicle reporting. Moving. V3 launch unit.
Unit lost.
Warhead primed.
Unit ready.
ระบุตำแหน่ง
Ready for launch.
Unit ready.
เรียบร้อยครับ
Unit promoted. Unit ready.
ฟิว
Sending airmail. Trajectory set. Ready, comrade. Vehicle reporting. Encountering enemy order. Rockets fueled and ready. Destruction. We have ignition. Ready for deployment. Looking for clearing. Guns unleashed. Looking for clearing.
Unit promoted.
Let's keep ready for launch. Trajectory set. Vehicle reporting. Location confirmed. Encountering enemy. Attacking! Changing position.
Unit lost.
Let's keep our distance. Comrade. Moving. I have the power. Efficient and clean.
ไปแล้ว
Building.
Wired for
Unit ready.
ผมไม่ได้เล่น Apocalypse เลยว่ะ ถ้าเล่น Apocalypse มันอาจจะจบไวกว่านี้
Player defeated.
จบแล้วครับทุกคน
You are victorious.
ถือว่ามันอยู่นะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับโซเวียตนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้เล่นอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันนะทุกคน บ๊ายบายนะฮะ